สวัสดีครับทุกคน พบกับตามดำซิ่งนะครับ หลังจากเรามาจากสวนทุเรียน คุณกิ๊กอดใจไม่ไหวแล้วครับ ปอกทุเรียนเองเลย ลูกนี้ประมาณ 2 โลกว่าๆครับ ไป เดี๋ยวคุณกิ๊กจะโชว์ฝีมือ ปอกเองเลย
บ่เรื่องใช้เวลาเด้อ
เอาดีๆเด้อมือเด้อ มันเป็นเจ้าของสวนมันต้องทำได้ครับ ฝาก FC ทุกคน กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ นี่ก็ถึงประมาณเท่าไหร่ล่ะ พันกว่าคนแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับ
เป็นอิหยังกินยาก
<laughs> เริ่มวนแล้วครับพี่น้อง
ตายทุเรียน
เอาสู้ๆ
เจ้าของบอกมานั่งกินสวยๆได้ไหม
ไม่ได้ อยากกินต้องแกะเองสิ ฝนก็ตกครับ ตกบ่เซาเลย ตกอยู่เบิดมื้อหลายมื้อละ มึงฝนตก 13 14มาเมืองงานแห่เทียนเมืองอุบลเด้อครับ จะได้พ้อบ่าวสุกบ่าวน้อยอีก พาเพิ่นไปเมืองงานแห่เทียน ยอดวิวยอดซับก็ได้ย้อนบ่าวสุกบ่าวน้อยนี่นะครับ คอยให้กำลังใจ ยกให้เป็น CEO ครับผมเลยเนี่ยนะ โอ้ ได้แล้วครับทุกคน โอ้เซียนกว่าเฮาอีกเลยเนี่ย
มันสุกมันเลยปอกงาม
เอามันสุกมารอบนี้
สุกพอดี อ่ะ ดีเป็นแล้ว
เนื้อดีป่ะเพิ่น
สวยมาก
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับนี่ ของแท้ มื้อนี้พาน้องสุกน้องน้อย โอ้ สวยมากเลย คนปอกนั่นสวย
จ้า
<laughs> มาครับ FC ทุกคน กินทุเรียนนำกันครับ อากาศก็ดี โอ้ โถมระ
กินแบบ
อาจจะมีศัพท์เขมรบ้างนะครับนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนเขมร
อืมอันนี้อร่อย
เป็นยังไงครับตัวนี้ครับ
แบบ
แซ่บมาก สวยไหม โอ้ ใส่ ให้ FC บ้างดู ทุเรียนศรีสะเกษเด้อครับนี่ ลูกสวยๆ มื้อเช้าปะ
พอดี
โอ้พอดีกินเลยรอบนี้
อืม เมื่อเช้ามันจะเป็นไอ้นี่เกินไป มันแข็งเกิน
คุณกิ๊กเป็นหิวครับเป็นจัดเองเลย
อืม
โอ้ สวยคือคนปอกกันละทุเรียนก็ได้ คนปอกบ่สวยทุเรียนก็บ่สวยเนาะ
อืม
โอ้จนได้แกะนิ้วพี่น้องเอ้ย คักขนาดเสียดาย
เสียดาย
<laughs> เหลืออีกหนึ่งชิ้น แกะจะเสร็จแล้วครับ เมืองพี่น้อง บ่ทันหมดเลยครับนี่ แค่ไม่กี่ชิ้นเองนะนี่ดู ภูใหญ่ๆ ไหนวะ บังครับ แซ่บมากคุณกิ๊กว่า ทุเรียนศรีสะเกษไม่เคยทำให้ผิดหวัง เขาบอก แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ปีหน้า ผู้ใดว่างก็มาชมสวนเด้อครับ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ มาถึงสวนกินฟรี ให้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อู้ คักคักครับพี่น้อง เบิ่ง
อันนี้ลูก2 โลกว่า
เพิ่นว่าลูก2 โลกว่าเด้อครับนี่
2 โล 4 2 โล 4
2 โล 4ซื้อ2ลูก แกะให้น้องๆกินแล้วครับตอน สายๆไหนกินให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้คุณกิ๊กกินให้มั่งนะครับ
มากินน้ำสิ โอ้
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้ย อดใจบ่ไหวแล้วครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนครับอดใจบ่ไหวแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับตามดำสิ่งนะครับ มาครับ กินทุเรียน คุณกิ๊กคนแก่ มาดูว่าจะแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่นะ คนสวยแกะเนาะ โอ้ สุดยอดครับ แซ่บย้อนคนแกะ บ่ได้แซ่บย้อนทุเรียน
หย่องคือ
กะยองแน่แล้วเนาะ
หย่องกินเป็น หึ
<laughs> มันเร็วเกินไปใช่ไหม มั้งครับ นี่เมล็ดมันเด้อครับ นิดเดียว ที่เหลือมีแต่เนื้อ มันหัวจะกวาดเขาเอง บ่แม่นจังได๋เพิ่นบ่อยากให้เอาไม้เดี๋ยวจะหมด <coughs> เป็นเนื้อยังไงนะไอ อะไรนะฉีกไก่ฉีกนะครับนี่เป็นเนื้อไก่ฉีก
ไก่ฉีก
มาได้ครับทุเรียนศรีสะเกษครับผม แซ่บจริงครับ เอาอันใหญ่ไหม
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว
ขออีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาแบบ อ่อนๆเนาะ <laughs> เอาไหน <laughs> อันนี้แหละตัวเองกินแล้วนี่โอ้ เอาอันนี้ดีกว่าเนื้อไก่ฉีก โอ้รูปแล้วแนวนี้โอ้ตายแล้ว แค่เมืองพี่น้องเนี่ยคือกันเลยนะ วะ แต่ยา ใช่ปะ
กินทุเรียนตอน3 ทุ่มนะ
กินเด็กนี้แล้วก็หิว เป็นคลิปแรกที่ถ่ายกับแฟนนะครับ แฟนยอมถ่ายน้ำ คันบ่มีทุเรียนมาล่อนี่บ่ได้กินแท้ๆบ่ได้ถ่ายน้ำแหละ
อืม
เอาละบ่
เอาแล้ว
เดี๋ยวสวัสดีก่อน คลิปนี้สั้นๆเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ ไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ